สวัสดีครับ รถดีเด็ดออโต้นะครับคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ฉลองสาขาใหม่นะครับ เราพบกันที่สาขากาญจนานะครับ จะอยู่ตรงบริเวณดีดีออโต้นะครับ ศูนย์รถกาญจนาภิเษกนะครับ RDD Car Center ป้ายเห็นชัดเจนนะครับ สาขาใหม่เรามีรถให้เลือกกันทุกรุ่นทุกคันนะครับ รถหมดสัญญาเช่านะครับ รถสวยไมล์แท้นะครับ ทุกคันประวัติศูนย์นะครับ การันตีโดยบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้เข้ามาเลยนะครับ เรามีให้บริการทั้ง สาม สาขานะครับ มีรถให้เลือกทุกรุ่นทุกแบบ เก๋งเล็ก เก๋งกลาง เก๋งใหญ่ เก๋งไฮบริดนะครับ สามารถเลือกชมได้ทั้ง สาม สาขานะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเปิดสาขาใหม่ที่สาขากาญจนานะครับ ท่านใดสนใจ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า ครับ เซลล์ยินดีให้บริการนะครับผม มีรถให้เลือกทุกคันนะครับ ทุกรุ่นนะครับ กระบะเก๋งนะครับ รถทุกคันนะครับ วารันตีนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม สนใจ สาขาใหม่นะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า ครับผม